เจ็ดสิบ ความรู้ หนังสือเรื่อง ออมในหุ้น Money Making Machine โดย ภาววิทย์ กลิ่นประทุม หนึ่ง ปัญหาของคนที่ส่วนใหญ่ไม่รวยสักที เพราะติดกับดักความคิดที่ว่าต้องการรวยเร็วๆโดยไม่เสี่ยง สอง พวกอยากรวยเร็วที่เจ๊ง เพราะซื้อหุ้นสองแบบคือ หนึ่ง หุ้นปั่น สอง หุ้นพื้นฐานดี แต่ซื้อในเวลาที่แพงเกินไป สาม การลงทุนแบบ Value Investor คือ การมองที่ Value ซึ่งก็คือมูลค่าที่แท้จริงของหุ้น แล้วซื้อเวลาถูก จากนั้นก็ขายเวลาแพง หรืออาจไม่จำเป็นต้องขาย ตราบเท่ามูลค่าของธุรกิจนั้นยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สี่ การลงทุนแบบ Value Investor ไม่ได้สนใจความผันผวน หรือการแกว่งของราคา เพราะสุดท้ายแล้ว ราคาจะสะท้อนมูลค่า ณ จุดใดจุดหนึ่งของเวลาเสมอ ห้า การลงทุนได้นานพอในกิจการที่ดีและมีปันผล ย่อมจะการันตีผลตอบแทนได้ว่ายังไงก็กำไร หก การลงทุนในหุ้นมีสองแบบ คือ หนึ่ง การลงทุนระยะยาว สอง การลงทุนระยะสั้น เจ็ด การลงทุนในระยะยาวจะลงทุนโดยเน้น Value เป็นหลัก การออมในหุ้นจึงต้องยึดปันผลเป็นหลัก แปด การลงทุนระยะสั้นคือ การเล่นรอบ ซื้อเมื่อหุ้นย่อ และขายเมื่อหุ้นขึ้น เก้า คนส่วนใหญ่ที่เจ๊ง เพราะชอบซื้อเวลามีข่าวดี ซึ่งมักจะเป็นเวลาที่หุ้นแพง แล้วขายเวลาที่มีข่าวร้าย ก็เลยขายถูก สิบ คาถารวยที่แท้จริงในตลาดหุ้นก็คือ เก่ง กล้า อดทน สิบเอ็ด เก่งคือ มีความรู้ในตลาดหุ้น รู้พื้นฐาน รู้จังหวะ และเทคนิคอล สิบสอง กล้าคือ เราต้องกล้าซื้อหุ้นในเวลาที่คนส่วนใหญ่กลัว เพราะเวลาที่หุ้นถูกมักเป็นเวลาที่มีแต่ข่าวร้าย ความกลัวครอบงำตลาด ดังนั้นต้องมีความกล้า สิบสาม อดทนคือ กล้าถือแล้วทนถือให้ราคาหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งมันใช้เวลา ก็เลยต้องมีความอดทนอยู่ด้วย สิบสี่ ด้วยหลักของดีมานด์และซัพพลาย อะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่มองว่าดี ไม่เสี่ยง ย่อมหมายความว่าโอกาสที่จะทำกำไรจากสิ่งนั้น แล้วจะรวยมหาศาลแทบเป็นไปไม่ได้ สิบห้า การที่เราจะทำอย่างไร ให้ตัวเราเป็นคนที่คิดเหมือนคนส่วนน้อยให้ได้ เราถึงจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวย สิบหก แก่นของความมั่งคั่งในตลาดหุ้นที่คนส่วนใหญ่มองข้ามก็คือ เวลา สิบเจ็ด ความรวยในตลาดหุ้นไม่ได้อยู่ที่เงินเริ่มต้น แต่ขึ้นกับความสามารถในการบริหารให้เงินเพิ่มโดยอาศัยจังหวะ สิบแปด การออมในหุ้นก็เหมือนการออมในเงินฝาก ซึ่งการฝากเงินก็จะได้ดอกเบี้ยแต่น้อยมาก ส่วนการออมหุ้นจะได้เงินปันผล และในระยะยาวบริษัทก็โตขึ้นด้วย สิบเก้า คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่ซื้อซื้อขายขาย แต่คือคนที่ซื้อออมในหุ้นดีแล้วไม่ขายเลย ยี่สิบ คนส่วนใหญ่ไม่ออมในหุ้น เพราะไม่เข้าใจ ไม่มีความรู้ และไม่มีความอดทน ยี่สิบเอ็ด คนส่วนใหญ่มักมัวแต่สนใจกำไรเล็กๆ เมื่อหุ้นขึ้นกำไร ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขายทำกำไร ซึ่งในระยะยาวราคาหุ้นก็ขึ้นไปเรื่อยๆ คนที่รวยที่สุดคือเขาซื้อหุ้นดีแล้วไม่ขายเลย ยี่สิบสอง สถิติย้อนหลังเมื่อเกิดวิกฤตแรงๆ ตลาดหุ้นสามารถลงได้ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเลวร้ายสุดคือลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือคุณเสีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนนั้น ยี่สิบสาม การออมในหุ้นต้องกระจายความเสี่ยง นั่นคือต้องมีหุ้นอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ตัว หรือมากกว่านั้นก็ได้ กฎเหล็กคือห้ามขาย ถ้าหุ้นมันลงก็ปล่อยมันลงไป เพราะเรากระจายความเสี่ยงแล้ว ยี่สิบสี่ สิ่งสำคัญคือคุณต้องอ่าน Fundamental ออกว่าหุ้นที่เลือกเป็นหุ้นดีและปันผลสูง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป และถ้าคุณรู้เทคนิคอลก็จะช่วยในเรื่องของจังหวะซื้อ ยี่สิบห้า แต่ละปีตลาดหุ้นจะมีวิกฤตประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ก็ใช้จังหวะนั้นซื้อหุ้น คุณก็จะได้เฉลี่ยซื้อที่ราคาถูก ยี่สิบหก หลักการออมหุ้นคือ ซื้อหุ้นดี ปันผลสม่ำเสมอ แล้วไม่ขาย เพื่อที่หุ้นนี้จะได้ปันผลแล้วโตขึ้นเรื่อยๆ ยี่สิบเจ็ด การซื้อหุ้นที่ไม่ปันผล แบบนี้ไม่ใช่การออมในหุ้น แต่เป็นการเก็งกำไร ยี่สิบแปด การซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ แอล ที เอฟ เพื่อลดภาษีถือเป็นการออม แต่ต้องดูด้วยว่ามีปันผลหรือเปล่า เพราะการออมหุ้นเน้นที่ปันผลเป็นหลัก ยี่สิบเก้า ในตลาดหุ้นจริงๆ คนที่เก่งลงทุนระยะสั้นก็มักจะมีจุดอ่อนในระยะยาว คนที่เก่งระยะยาวก็มักจะอ่อนระยะสั้น การลงทุนจึงต้องแบ่งพอร์ตเป็นระยะสั้นกับระยะยาว สามสิบ สิ่งที่ยากที่สุดในการออมหุ้นคือ ความมีวินัยและความอดทน เพราะคนส่วนใหญ่ต้องการกำไรเดี๋ยวนี้ สามสิบเอ็ด Active Income คือ การใช้แรงงานบวกเวลา ทำงานเพื่อแลกเงิน ส่วน Passive Income คือ เราออมในหุ้นเพื่อจะได้ปันผล ซึ่งเงินปันผลคือ Passive Income สามสิบสอง คนส่วนใหญ่เป็นหนี้เพราะ หนึ่ง เลื่อนความอยากออกไปไม่เป็น สอง ไม่รู้วิธีวางเงินให้ทำงาน สามสิบสาม จริงๆแล้วทุกคนรวยได้ สร้างตัวเองได้ หากใช้ให้น้อยกว่าที่หามาได้ จากนั้นเอาเงินที่เหลือทยอยลงทุน สามสิบสี่ ส่วนต่างจากการขึ้นของราคาหุ้น มีไม่กี่ที่ในโลกเท่านั้นที่ไม่เก็บภาษี และประเทศไทยคือหนึ่งในนั้น สามสิบห้า การออมในหุ้นให้เราเป็นเจ้าของส่วนเล็กๆ ในบริษัทใหญ่ๆ ที่ปันผลสม่ำเสมอ เป็นความมั่นคงในชีวิตมากกว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ หรือการเป็นลูกจ้าง สามสิบหก แก่นแท้ของการออมหุ้นคือ การมองผ่านราคา แล้วเห็นมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นทุกตัวที่เราจะออม และรอจังหวะที่จะเข้าซื้อแล้วห้ามขาย สามสิบเจ็ด หลังจาก สิบ ปีที่คุณออมในหุ้น คุณจะเป็นคนที่มีความภูมิใจในตัวเองมากๆ ที่คุณไม่เป็นหนี้ และมีแต่ Passive Income สามสิบแปด ในประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่มีการศึกษาที่แท้จริง เขาให้คุณค่าการสร้างความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพมากกว่าใบปริญญา เพราะทุกอาชีพที่นั่นไม่มีอาชีพชั้นต่ำ ผู้เชี่ยวชาญในทุกสายอาชีพเป็นเศรษฐีได้หมด สามสิบเก้า ใครก็ตามที่ถือครอง Assets หรือทรัพย์สินมากกว่า ย่อมรวยกว่า และย่อมรวยกว่าคนที่ซื้อซื้อขายขาย ซึ่งได้กำไรเพียงส่วนต่างราคา และมักมีต้นทุนการซื้อสูงขึ้นเรื่อยๆ เวลาตลาดเติบโต สี่สิบ หลักการซื้อหุ้นคือ ซื้อหุ้นดีในเวลาที่บริษัทนั้นๆเกิดวิกฤต ก็จะทำให้เราได้เฉลี่ยซื้อในเวลาที่หุ้นถูก ประเด็นไม่ใช่ต้องซื้อถูกที่สุด เพราะมันไม่มี สี่สิบเอ็ด ซับไพรม์คือหนี้ที่ปล่อยให้คนที่เสี่ยงสูง เช่น ปล่อยให้คนตกงานซื้อบ้าน ปล่อยให้คนไม่มีรายได้ซื้อบ้าน นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกวิกฤต สี่สิบสอง การออมในหุ้นต้องรู้จักการลงทุนเป็นพอร์ตฟอลิโอ เพื่อกระจายความเสี่ยง ห้ามทุ่มซื้อตัวเดียว สี่สิบสาม ในระยะสั้น ราคาหุ้นอาจผันผวนขึ้นลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในระยะยาว หุ้นดีจะโตสะท้อนมูลค่าที่แท้จริง ซึ่งโตหลายสิบเท่า หรือหลายร้อยเท่าตัวจากจุดเริ่มต้น สี่สิบสี่ คนที่ออมในหุ้นต้องเป็นคนที่เห็นโอกาสในวิกฤตได้ เพราะถ้าหุ้นไม่ได้เกิดวิกฤตก็ไม่มีทางที่จะซื้อหุ้นนั้นในราคาถูกได้ สี่สิบห้า ชีวิตคือการทำงานในสิ่งที่รัก พิสูจน์คุณค่าของตัวเอง วันหนึ่งที่คนเห็นคุณค่าคุณ มันก็ถึงเวลาที่ความมั่งคั่งและความภูมิใจในตัวเองจะปรากฏ สี่สิบหก การสร้างไอเดียให้เป็นเงิน เพื่อสร้างมูลค่าให้ตัวเองได้ ก็คือ แตกต่าง ทรงคุณค่า และแพง สี่สิบเจ็ด การศึกษาไม่ได้อยู่ที่ใบปริญญา แต่การศึกษาเกิดทุกที่ ทุกเวลาที่เราเปิดใจเรียนรู้ ทั้งในโลกจริงๆ และโลกออนไลน์ ที่มีความรู้มหาศาล สี่สิบแปด โลกของทุนนิยมตีค่าทุกอย่างเป็นตัวเลข และกำหนดค่าของสิ่งนั้นๆ จาก demand จำนวนที่มีอยู่ และ supply ความต้องการ สี่สิบเก้า ตั้งแต่โลกเลิกใช้ทองเป็น backup ของเงิน แปลว่าเงินที่เราใช้กันอยู่สามารถพิมพ์ได้ไม่จำกัด ดังนั้นค่าของเงินจะลดลงไปเรื่อยๆ ห้าสิบ เงินคือ สื่อกลางการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ซึ่งหน้าที่ของเงินนั้นควรจะรักษามูลค่าของมันได้ ไม่ว่าจะเก็บไว้นานเท่าไหร่ ห้าสิบเอ็ด ในสมัยก่อนเราใช้ทองคำแทนเงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ เพราะทองคำมีจำนวนจำกัดและทุกคนให้ค่าในทองคำ ห้าสิบสอง เงินกระดาษถูกสร้างขึ้นมาใช้แทนทอง เพราะสะดวกในการใช้มากกว่า โดยเงินที่พิมพ์ออกมานั้นต้องมีทองคำค้ำประกัน ในเวลานั้นทองคำจึงเป็นเครื่องการันตีมูลค่า ห้าสิบสาม หลังจากปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ได้ยกเลิก Gold Standard โดยเลิกการใช้ทองคำค้ำประกันเงิน โดยเปลี่ยนมาใช้หนี้ของรัฐบาลอเมริกาค้ำประกันแทนทองคำ ห้าสิบสี่ ปัจจุบันอเมริกาเปลี่ยนเป็นลูกหนี้รายใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้หนี้อเมริกาสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แปลว่าอเมริกาเป็นหนี้เกินกว่าเท่าตัวของรายได้ทุกคนในประเทศรวมกัน ห้าสิบห้า เนื่องจากพอเปลี่ยนจากของที่มีอย่างจำกัด เช่นทอง มาค้ำประกัน กลายเป็นหนี้ที่ไม่จำกัด ก็ทำให้เงินถูกพิมพ์ขึ้นมาอย่างมหาศาล จนกลายเป็นเงินเฟ้อมหาศาลอย่างที่เป็นอยู่ ห้าสิบหก ผลของเงินเฟ้อคือ คนที่ถือทรัพย์สินต่างๆ เช่น ที่ดิน หุ้น ทองคำ จะรวยขึ้นรวยขึ้น แต่คนที่มีแต่เงินฝากธนาคาร ก็จะมีมูลค่าลดลง และจนลงทุกวัน ห้าสิบเจ็ด เงินเฟ้อจะมีตลอดกาล ถ้าต้องการรักษามูลค่าของเงินที่เราหามา ต้องออมในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับเงินเฟ้อ นั่นก็คือ Assets หรือทรัพย์สินนั่นเอง ห้าสิบแปด คนที่ประสบความสำเร็จ จริงๆเขาไม่ได้เก่งกว่าคนทั่วๆไปเลย เพียงแต่เป้าหมายเขาชัดกว่า ดังนั้นเราต้องค้นหาตัวเองให้เจอให้เร็วที่สุด ว่าเราคือใครและต้องการอะไร ห้าสิบเก้า ทำธุรกิจเอง ล้มแน่นอน และหลายครั้งด้วย แต่ล้มแล้วลุกให้เร็ว เรียนรู้ข้อผิดพลาด แล้วเติบโตขึ้นเรื่อยๆ หกสิบ การให้คือการสร้างเวทีให้ตัวเอง ดังนั้นต้องรู้ว่าเรามีดีอะไร ก็เอาจุดนั้นไปสร้างเสน่ห์และสร้างโอกาส หกสิบเอ็ด มรดกความคิดจะให้คุณมากกว่าเงิน เพราะเงินเป็นพิษได้ แต่ความคิดเป็นทุนของทรัพย์ หกสิบสอง ปัจจุบันสังคมเปลี่ยนไปแบบพลิกโลก ทุกอย่างเปลี่ยน มุมมองการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ต่างกับคนรุ่นเก่าอย่างสิ้นเชิง หกสิบสาม ปัจจุบันสื่อโซเชียลมีเดีย มีพลังในเรื่องของการดึงความสนใจ การสร้างกระแสได้มากกว่าสื่อหลักเก่าอย่างมากมาย หกสิบสี่ Cut Loss คือการขายในจุดที่เรากำหนดการขาดทุนไว้อย่างชัดเจน เช่น Cut Loss ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดคือการกำจัดความเสี่ยงที่ดี หกสิบห้า หุ้นจะขึ้นหรือลงไม่ได้ขึ้นกับพื้นฐาน แต่การกำหนดราคาขึ้นลง มันขึ้นกับแรงซื้อ แรงขาย ในตลาดจริงๆ ณ เวลานั้น หกสิบหก ขายหมู ภาษาหุ้นหมายถึง การที่เราขายหุ้นแล้ว ราคาหุ้นกลับวิ่งสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ หกสิบเจ็ด เวลาหุ้นขึ้น คนก็จะแห่เข้าไปซื้อเพิ่ม ทำให้ราคาวิ่งขึ้น พื้นฐานเรียกว่าภาวะบับเบิ้ล เหตุการณ์นี้เกิดจากความโลภ หกสิบแปด เวลาหุ้นลง คนก็จะกลัวแล้วแห่ขาย ทำให้ราคาวิ่งลงจนต่ำกว่าพื้นฐาน เหตุการณ์นี้เกิดจากความกลัว หกสิบเก้า คนที่เล่นหุ้นตามข่าวดี สามารถฟันธงได้ว่าหุ้นนั้นต้องมีราคาแพง ดังนั้นการซื้อหุ้นแพงจึงเป็นเรื่องปกติของมือใหม่ เจ็ดสิบ คนที่รวยจากการออมในหุ้นได้ ต้องสามารถเอาชนะสิ่งที่ยากที่สุดได้ นั่นคือเอาชนะใจตัวเอง สำหรับผู้ฟังที่ฟังแล้วคิดว่าดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้ครับ Inspiration Channel พลังแห่งแรงบันดาลใจ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตครับ